คันนี้ดูดีๆมันก็ดูเหมือนดีๆนะคันนี้นะครับอันดับพี่เท่าไหร่วันหนึ่งสองพี่ซื้อรถแถมน้ำให้ด้วยลูกค้าวันนี้มีมอเตอร์ไซค์วันนี้มีทั้งหมดกี่คันพี่ยี่สิบคันวันนี้แม่เสียเวลาไม่มีอะไรมาเริ่มเลยดีกว่าเริ่มนะเลยดีกว่าพี่คะ ซูมเมอร์ X คำนี้ดูดีๆมันก็ดูเหมือนดีๆนะพูดยังไงล่ะดูดีๆก่อนดีๆภาพรวมภาพรวมภาพรวมโอเคนะคันนี้นะครับอันดับที่เท่าไหร่วันหนึ่งสองอันบที่สี่อันดับที่สี่นะครับซูมเมอร์ X เปิดอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันพับาทหนึคงหมื่นสาหนึ่งหมื่นสี่พันบาทแล้วนะครับยีฟใส่ราคามาแล้วนะลูกค้าผมจะนับแล้วหนึ่งหมื่นหกพันบาทนับหนึ่งครับหนึ่งหมื่นหกพันบาทนับสองครับหนึ่งหมื่นหกพันบาทกับซูเมอร์ X แล้วก็พี่ออสใช่มััั้ยยคครรบบบินนนดดีวะ อันนี so <net> oh, uh, mm ้เป็นแกนพิเรนนอนะครับเป็นแกนพิเรนนอรถปีจดทะเบียน2020แต่เพียงผมว่าเป็นรถปี2019ันสิพันโลปลายท่อผ่านะคือรถคันนี้มันรถปีเดียวแต่มันเพิ่งใช้มา9เดือนน่ะลูกค้า6,700นเจโลลูกค้าคันนี้เปิดประมูลอยู่ที่40,000บาทลูกค้า4ี0 0 0บาทแล้วนะพี่42,000บาทแล้วครับ42,000บาทนับ2ครับ42,000บาทยินดีด้วยนะคุณพิทมารับรถด้วยนะครับนับขอบคุณครับ MSX อันดับที่11 M เอ็ดเอรถใหม่รถ6,000แต่งมาให้แล้วนี่คันนี้ให้เนี่ยครอบมาให้เป็นชุดแต่งเขาแล้วก็แหวนแต่งนะนี่ก็แต่งแต่งเบรคแต่งนะแต่โชว์ก็อย่างเดิมหมดยันยันเดิมหมดข้างหน้าคือชุดหน้าคือแต่งมาเยอะชุดหลังคือยังดูเดิมๆอยู่เลย M.S.X อันดับที่11เปิดประมูลอยู่ที่ราคา20,000บาทลูกค้าคุณสมใจแท้สิ้นนะครับ20,300 0บาทนับ1ครับ20,300บาทนับ2ครับ20,300 0บาทกับคุณสมใจแท้สิ้นนะครับเอ X งนะครับผมขอบคุณมากครับนับขอบคุณครับบเว็บหนึ่งเดียวในนี้เดียวของวันนี้เลยดีกว่าคันนี้สตาร์ทเท้านะเป็นรถปี2009วิ่งมา6,200กโล รถปีเดียวนี่ลูกค้าครับผมรถปีเดียวใช่ตัวนี้ต่อตาเท้านะเปเท่าไรดสองหมื่นแปดพันบาทลูกค้าซื้อรถแถมน้ําให้ด้วยลูกค้ามาอยู่ที่หกพันกว่าโลนะครับลูกค้าที่ตามหาเวฟช่วงนี้ก็ราคามันก็จะสูงสูงหน่อยแต่ถ้าสนใจก็ใส่ราคาไม่ได้เลยลูกค้าสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับกับเวฟหนึ่งเดียวในวันนี้นับหนึ่งครับสองหมื่นเก้าพันบาทนับสองครับสองหมื่นเก้าพันบาทโอนเงินวันนี้นลูกค้านยินดีด้วยครับนับขอบคุณครับ อันดับที่13นะครับผมยาม Yamaha Fin สียังไม่ขานนะธันวา63เลยเปิดประมูลอยู่ที่ราคา2 3 0 0 0บาทกับยามาฮ่าฟินอันดับที่13ครับ<อ>คุณกระเชนนะครับผม2 4 0 0 0บาทนับ1ครับ2 4 0 0 0บาทนับ2ครับ<อ>คุณกระเชนนะครับผมมารับรถด้วยนะครับ2 4 0 0 0บาทนับขอบคุณครับ,บ,รบหน้าสีสวยตัวนี้ M-Salad นะฮะเป็นรถปี2000 มาจดทะเบียนสองพันสิบเก้าเงินสดคันนี้้องเด็กลูกค้านะแปดหมื่นเก้าพันบาทป้ายแดงที่ออกที่ร้านนะรถคันนี้วิ่งมาหนึ่งหมื่นแปดพันโลพี่เปิดอยู่ที่สามหมื่นเจ็ดพันบาทอันดับที่สิบสี่เอ็มแลสสามหมื่นเจ็ดพันบาทครับผมมองมันผ่านเห็นลอยอยู่แค่สองสามจุดเองนะและไม่ใช่ลอยลึกด้วยสร้างเสียงเครื่องนะลูกค้านะ คุณนัทวันนะครับผม375นับหนึ่งครับคุณนัทวันนับสองครับคุณนัทวันรับรถนะครับขอบคุณมากครับผมนับขอบคุณครับแอลลอกเครื่องตัวนี้15.5รถปีส0 1 8สิปีที่สวยนี่พี่เปิดประมูลอยู่ที่ราคา3 4 0 0 0บาทอันดับที่15นะครับเปิดอยู่3 4 0 0 0บาทเพื่อนผมเคยซื้อตัวนี้มือสองมาประมาณ44คุณอรละวันณ3 7 0 0 0บาทนะครับนับ1ครับ3า0 0 0บาทนับ2ครับ3า0 0 0บาทกับยาม่าแอลลอกยินดีด้วยครัับบน ครับยามาฮ่า MT อีกแล้ววิ่งมา1 2ื0 0สอรถปี1 8บแนะลูกค้าอันดับที่17ยยามาฮ่า MT เปิดที่ราคา45,000บาทลูกค้า46,000บาทคุณชาลงนะครับนับ1 46,000บาทนะครับนับ2 4ง0 0 0บาทนะครับคุณชาลงนะครับโอนเงินวันนี้นะพี่ขอบคุณครับนับขอบคุณครับ คันนี้ใหม่กว่าคันที่เยอะเลยเงาว็บแต่บอกว่าตอนนี้ถ้าไม่ไปขายที่ร้านเมือองนะเพราว่ามีห้ามือนหเ่งประมาณระบบเหมืนใช่ไหมแต่คันนี้ถ้าไปขายที่ร้านนะถ้าร้าเอาไปตั้งขายห้าหมนห้ามแน่เพราะอะไรมาลอใหมเฮ้ยันหน่ร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยโลลูกค้าถ้าลูกค้าเห็นแบบที่ผมเห็นนะคันนี้ใหม่มากอยากจะลดมือหนึ่งเปิดเลยดีกว่าอย่าไปบอกลูกค้าเลยเปิดอยู่ที่สี่หมื่นสามพันบาทลูกคา้าคุณนัตพัฒน์สี่หมื่นห้าพันบาทคุณได้แล,แล <มา S 1> ไอเทมนับหนึ่งสี่หมื่นห้าพันบาทมารับรถด้วยนะครับคุณได้แล,แลไอเทมนะครับ<ห>น,นับสองสี่หมื่นห้าพันบาทคุณนัตพัฒน์ใช่ไหมไหน,นับขอบคุณครับกรุณารับไรับรถด้วยพี่ โอเควันนี้เราลาไปทั้งนีดีกว่าขอบคุณพี่โกมากขอบคุณพี่หนุ่มมากครับสุดค่ามากขอบคุณมากครับผมครับผมได้แบบลาเลยนะลาเลยครับผมสวัสดีครับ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 เขาปิดง่ายๆนะปิดง่ายๆเลย